สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาต้มซุปคอนเยือกกุเนาะ มีคอนเยือกกุ มีลูกชิ้นปลา มีไส้กรอก มีแครอท บอกบ่ถูกนะ ดูดูกันเอาเองเจ้า เอามาต้มคล้ายๆต้มออเด้งอะเจ้า แต่บ่ใส่มันอาลูเนาะ มาเจ้าเขาไปต้มกันเนาะป้าดาวตั้งหม้อหั่นละขอใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดหนึ่งเนาะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสเนาะ แต่ใจของญี่ปุ่นเจ้า นี่เฉพาะเป็นต้มซุปต้มจืดเนาะ ใส่โชยุญี่ปุ่นไปเจ้า ตีเอามากินกับอันป่าดิบนั่นแหละเนี่ย วันนี้ทำอาหารญี่ปุ่นเจ้า <laughs> ต้มง่ายๆเนาะ ต้มแบบง่ายๆ ต้มแบบง่ายๆอีกอะอยู่บ้านเฮาก็ต้มได้นะเจ้าเนี่ย ของพวกนี้บ้านเฮาก็มีขายเนาะ เนี่ยเจ้าคอนเยือกกุเนาะ ป้าดาวเอามาหั่น นี่เจ้าคอนเยือกกุมันจะเป็นแบบนี้ เป็นก้อนแบบนี้เนาะ ในห้างบ้านเฮาจะมีขาย ทีนี้ก็เอามา เอามาแกะออกมาแล้วก็เอามาล่าง ตัดตัดตัดเจ้าเนี่ย เป็นเส้นก็มี เป็นก้อนก็มีเจ้า เป็นก้อนก็เอามาต้มแบบนี้เนาะ ป้าดาวซื้อกำสี่ก้อนห้าก้อนเจ้า บ่ค่อยทำให้ดูนะ ส่วนมากป้าดาวจะต้มเอาถ้วยสองถ้วยอีกอะ แครอท ถ้าไผ่สอบก็ใส่ไปเยอะๆได้เจ้า ไผ่สอบมันอาลู มันพลังนะเจ้าก็ใส่ไปได้แต่ป้าดาวไม่ใส่เนาะ เพราะมันจะเยอะเกิน มันจะเยอะเกินอีกอะ ของพวกนี้มันจะมีวันเดือนปีเนาะ ของประเทศญี่ปุ่นนี่นะเขาก็ซื้อที่วันที่มันๆนะเจ้า มันยกเอาที่ทางไหนไหน ของปันอายุหมดอายุนี่จะเอาไว้ทางนอกเจ้า ป้าดาวนี่จะเอาดึงมาทางไหนไหนมันอ่ะ แล้วก็แย้งพอวันที่อยู่ได้กี่อาทิตย์อีกอะ อยู่ได้สองอาทิตย์กะสามอาทิตย์กะ ถ้าเหลือหมอกอาทิตย์เดียวนี่ป้าดาวจะบ่เอาเข้าบ้านเลยก้อนซุปเรานี่นะ เพราะว่าอาทิตย์เดียวนี่ป้าบางทีป้าดาวก็ยังไม่ได้กินแต่เนาะ น้ำซุปมันกำเดียวถ้ามันจืด เขาเติมได้จัง ต้ม ต้มออเด้งต้มซุปเรานี่บะควรให้น้ำมันเค็มมันจะบ่อร่อย ใครจะใส่ไข่ต้มไปด้วยก็ได้เจ้า ใส่ผงซุปไปหำน้อยหนึ่งเนาะ ทีนี้ก็เอาที่เหลือที่เทใส่เลยเจ้า ป้าดาวหั่นขึงก็มีเอาใส่เป็นแว่นก็มีเจ้าเนี่ยอร่อยนะเจ้านี่บางอย่างบอกก็ใส่แครอทใส่หอมเนาะเนี่ยแล้วเพิ่นเอาผสมป่าใครจะกินเปล่าๆก็ได้จะใส่ข้าวก็ได้เจ้านี่ป้าดาวนี่จะเลือกเอาค้อนเหยือกนั่นแหละถ้ากินหน้าหนาวจะอร่อยเนี่ยเจ้าแต่หน้าร้อนก็ทำกินได้เนาะปล่อยให้มันเย็นนี่กะ <coughs> ทีแรกก็จะต้มเอาเพียงถ้วยเดียวนะเอาให้ป้าป้าโอ้พอดีก็มันมีเยอะก็เลยเก็บต้มเก็บต้มอืมเก็บต้มเก็บต้มกำเดียวถ้ามันหมดอายุมันก็จะต้องเอาทิ้งเนาะตอนนี้เจ้าปรุงเติมเข้าไปเลยต้มซุปนี่จะไปให้มันเค็มหมอกจะลอมจะลอมกำเดียวถ้าเขาปิดแก๊สปิดอย่างแล้วก็ถ้ามันเย็นน้ำแห้งงวดไปมันจะมันจะออกเค็มเจ้าจะไปให้มันเค็มบ่ควรใส่น้ำปลานะเจ้าต้มซุปนี่มันจะบ่อร่อยเลยเพราะมันจะสูตรน้ำปลาเนาะใส่ได้เพียงซีอิ๊วขาวซอสหอยผงซุปเนาะก้อนซุปไก่ก็ได้คอนอก็ได้แล้วแต่ เวลากินก็ต้องใช้วิธีตักถ้วยไผ่ถ้วยมันนะเจ้า กินอันซุปนี่นะ ต้มออเด้งนี่นะ ต้มออเด้งถ้าจะคือครบสูตรต้องใส่มันอลูแต่ป้าดาวบ่ใส่เนาะ มีกับมันอลูเจ้า นี่เหรอแต่ป้าดาวบ่ใส่มันจะเยอะเนาะ หัวจัดงานจัดงานนี่เหรอมีสองถุงกัน ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ต้มคอนเยือกกุ ไส้กรอก ลูกชิ้นปลาแครอท เอามารวมๆกันเนาะ ปรุงรสแบบกับของญี่ปุ่นได้ได้เจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ